สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์พึ่งจากเต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ วันนี้พึ่งจะมารีวิวรถ โตโยต้ารีโว่นะคะ เครื่อง สองจุดแปด เอ็น ที นะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบ ค่ะลูกค้า ตัวนี้เป็นรถเพลาลอยนะคะ รถคอกบรรทุกได้ ห้า ตันนะคะ นี่ สภาพรถสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ เอาไปวิ่งของนะคะ บรรทุกได้ ห้า ตันเลย เรามาดูรอบตัวรถกันค่ะ อันนี้ระบบไฟนะคะ กระจังหน้าเดิมๆเลยนะคะ อันนี้สีเดิมจากโรงงานนะคะ ลูกค้า อันนี้เป็นระบบไฟฟ้านะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ แม็กใหม่ยางใหม่นะคะ ลูกค้า ตัวนี้เป็นยาง อ่า ปีสิบแปดนะคะ เป็นยางปีสิบแปดนะคะ นี่นะคะ อันนี้นะคะเราจดทะเบียนลงเล่ม ทะเบียนพาณิชย์ให้ลูกค้าพร้อมเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะคะ ไม่ต้องกลัวตำรวจจับด้วยนะคะ นี่ของเราการันตีได้นะคะ โลโก้เดิมๆจากศูนย์นะคะ ลูกค้า รถของเราการันตีได้นะคะ ไม่มีไฟไหม้น้ำท่วมนะคะ เราไปดูระบบในตัวรถกันค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นกระจกไฟฟ้าค่ะลูกค้า เป็นเกียร์แมนนวลนะคะ ตัวนี้เลขไมล์นะคะ อยู่ที่สี่แสนเออสี่หมื่นแปดร้อย ยี่สิบหกนะคะ มีจอ ตัวนี้ห้าเกียร์นะคะ ลูกค้า นี่สภาพรถภายในนะคะ สวยๆเลย เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ นี่ค่ะ ตัวรถของเรานะคะ สองเครื่อง สองจุดแปด นะคะ ตัวเพลาลอยคันนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะทักมาสอบถามคุยรายละเอียดกับเราได้นะคะ ที่เต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ